สองแล้วก็กดอนุ
เอา
คิว
คิวห้าสี่สามสองหนึ่ง
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
บอกกี่ครั้งแล้วอย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านนี้
เรื่องที่ชวงตกงมาอยู่กับฉันไง มันก็เพราะนาย
ฉันถึงได้เป็นแบบนี้ไง ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ มันก็เป็นเพราะฉันไง ก็แต่นะ แต่ทำไมฉันเป็นห่วงได้ไหม อยู่เฉยๆบ้างได้ไหม
แค่นี้เล่นพอหมดแล้ว แล้วไหนก็มาชมโดยแล้วนายก็ทำตาถือแอบขึ้นทุกวัน ฉันไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกนะแต่ฉันแค่อยากจัดเธอจบแล้วพอลูกพี่ฉันอยากไปซื้อดี เอ้ยแค่ชีวิตคนเดียวก็ยังดี แต่ฉันก็รู้ว่าไม่รู้ว่าจะทำไง
ให้ฉันบอกไหม พรุ่งนี้ออกจากบ้านไปเลย
What?
ไปไม่ได้สินะ ยังอยากเรียนอยู่ไหม งั้นก็หันมาชอบฉันได้แล้วขอบใจจากจริง
จริงจริง
ฉันชอบเธอ